นี่บ่ ตัวแกงใช่ไหมนะ นั่น
สวัสดีค่ะ มื้อนี้หากินกลางคืนค่ะ มาเลาะเบิ่งอึ่งค่ะ ฝนตกแฮงวังเว็นนี่ ไปเบิ่งนำกันค่ะ เฮาสิหมานบ่มื้อนี้ ตัวแรกแหกหมานค่ะ อ้าว ไปไหนอะพี่
ใช่ปะ
ตัวแรกก็แล่นเลย
อึ่งยาง เป็นอึ่งยางครับ
อึ่งยางจ้า
ใช่นะ นี่ เป็นหลัง อึ่งออกนำข้างทางเลยครับ เพิ่นออกมากินแมงเม่า นอน <laughs> หน่อยคอนอยู่ ถึงนะ เดี๋ยวนะ อยู่บ่ คานมาเลยบ่
คานมาเลย บ่แม่นสิย้านคน บ่แม่นเด้อ
เดี๋ยวนะ
อ๋อ
ไปละ ไปละ ไปละ
เป็นแมงเม่า ตัวใหญ่ก่อนตัวใหญ่ก่อน
ลอยเลย ครบอย่างเดียวเลย นี่ มีทางเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเห็น เอาละ นี่ปลา เอาเลย อึ่งอ่าง เดี๋ยวนะ ตัวนึง เดี๋ยว ได้ละ เต็มไปได้ละ อะไรนะ จับมาเลย เรามากินแมงเม่ากันนะ
โอ้ย ใส่แมง
เจ้าหนาท้อง ไข่เตรียมถอนมันเต็มแมงเม่า
เนาะ อย่าแมนอยู่แมงเม่า
ใส่ละแต่ไม่ใส่ละ แลนดีแท้ เห็นไหม ใบขนาดนั้น
ไวก็สู้คนจับบ่ได้ ไวกว่า โอ้ยโทษแบบ
แมงเม่าครับ ไปเห็นไฟเห็นแมงเม่าเพิ่นเลยออกมาครับ เดี๋ยวนั่งตัวนึงนะ นี่ ใช่เหรอ
เนี่ยสิพามาเบิ่งมาเบิ่ง
เบิ่งยังล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวห้อยตอดฟอนนี่นะบ่แม่นอึ่ง
ใช่ละอันนั้นอยู่ใช่ละ
เออเฮาก็แนมอยู่นี่บ่เห็น โอ้
โง่อันนี้
บ่เห็นโอ้ยขี้เข็บขี้เข็บเลยนี่ตายแล้วยัง
ยังอยู่ มานั่ง
ติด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 เอา
ลองตัว
จับมวนแห้งจ้าข้างทางก็ได้ต้มคือกัน แป๊บเดียวจ้า
ทั้งผู้บ่มีเนาะ
จ้าอึ่งบ่ห้องปีนี้
อึ่งบ่ห้อง มาหาเราเอาอึ่งยางครับแสบคือเก่านะ บ่ได้กินเฮิง เอานะ นี่ เห็นแต่หน่วยตาเพิ่นนี่ มา เห็นแต่ตาเพิ่น
ดีเป็นหาเห็ดเนาะ
ของดีขนาด
เอาดีขนาด
จานน้ำค้างทางย่างไปย่างมา พอได้ยินหมู่เพิ่นหอมมันก็ออกมาเนาะนะ
จ้ะ
มันกินแมงเม่านั่น
เห็นแต่ตา แนมไปเห็นแต่หน่วยตาบ้าง เขาไปส่องกัน
นี่ ออกมาแต่ป่ายางมัน
เห็นแต่หน่วยตาเนี่ยมา
เจอบ่ เนาะ ยังไงนี่
เจ้าก็อยู่แม่ โอ้ยให้ความร่วมมือดี
อย่างเขาบ่เห็นที่นี่ขึ้นสูงขนาด
ก็แนมเห็นแนมมาเห็นแต่หน่วยตา
เอาล่ะ แต่บ่แล้วนะ นี่
แม่
เห็นไหมบ่ เล่งเบิ่งเล่งเบิ่งจะหน่อยก็ออกมาอีก นี่ล่ะ นี่ ตกใจเบิด นี่
เสื้อ
นี่ละ ใช่ละอือ
อืม
อยู่ไหนพุ่นหรอ สองมา จ้า
ตัวเดียว
ละอึ่งข้างทาง อึ่งก็
อึ่งย่าง อึ่งย่าง
ออกมากินแมงเม่า เสร็จแล้วล่ะ เอาล่ะ แล้วก็เห็นตาของโยมหันดูดิ ใช่ไหมนะ นั่น
แมงเม่าหลายหลาย พี่เห็นอยู่ตัวหนึ่งพี่ เอาไป
ดูดิ
สองตัว
นี่หมู่คนมาที่นี่เนาะ
แม่น นี่ นี่ทั้งนั้น มีสองตัว โอ้ย แมงเม่าหรือไข่บ้า
จะต่ออีกก่อน ต่ออีกก่อน บ่เห็นยางก็ยังบ่เห็น
จักมันมาแต่ไส เต้นด้องๆๆ มาเลย
เด้อ เด้อ
นั่นเลย
เด้อ พี่เด้
ออกมาอีกแล้วบ่
ออกมาอีกแล้ว เห็นบ่ สองตัวเลย เมื่อยแล้วบ่นะ
เมื่อยละ
นะ นี่ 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 กำลังกินแมงเม่าเลยว่าหั่นนะ ไปใส่ละ เต็มเร็วเถอะ โอ้ แมงเม่า
เนี่ยมันมีตัวอ้วนๆ
ใช่ละ พี่เห็นเต็มมานี่นะ เดี๋ยวนะ เจ้าตัวที่พาเมื่อละ ผลงานเนาะ อึ่งข้างทางครับ เพิ่นออกมากินแมงเม่า มันข้างทาง พอไฟมันก็ออกมาครับ เป็นอึ่งยางครับ อึ่งเผาเดี๋ยวตัวหนึ่งแล้วนะ
จ้า
<laughs> เดี๋ยวอึ่งเผาตัวหนึ่งครับ มันก็ถือว่าหมานอยู่ครับ หมานอึ่งยางครับมื้อนี้ อึ่งบ่ออกครับ ขึ้นไปแถวเทิงภู มีน้ำอยู่แต่อึ่งบ่ฮ้องครับ เลยลงมา มาพ้ออึ่งยางก็เลยพากันจับเอาครับนี่ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมนักล่าถิ่นอีสาน มื้ออื่นหาเห็ดพ้อกันครับผม ไปนะ
จ้า